ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสร้างถนนหนทางสวรรค์ ถนนเส้นทางบุญ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดธวัชชัย ทชุตตโม ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง เป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล และปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า สร้างถนนหนทางสวรรค์ ถนนเส้นทางบุญ โดยมีกัลยาณมิตรดรุณี ทองกายสิทธิ์ และกัลยาณมิตรสุกัญญาฉานอรุณ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นคณะประธานอีกสี่คณะได้น้อมนำผ้าป่าและจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ยังได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งตลอดพิธีกรรมยังความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน แม้จะอยู่ในสภาวะที่ต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านค่ะ